เฮ้ยน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มไปแนะนำร้านนี้เลยครับ Resist Shop บริการรับฟาร์มแบบ King Legacy แบบ Blox Fruits และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย แล้วยังมีบริการกด game pass rate 8 ไม่ว่าจะเป็นแบบ King Legacy แบบ Blox Fruits และ All Star Tower Defense และแบบยอดฮิตอย่าง Anime Fighter ถ้าหากน้องๆ คนไหนอยากได้รหัสเวลตัน ทางร้านมีไก่ตันขายครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits และแบบ King Legacy ร้านนี้เลย Resist Shop ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย บริการกด game pass และกดผลปีศาจแบบ Blox Fruits รับกด game pass และผลปีศาจแบบ King Legacy แล้วยังมี map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter รับกดเพชรแบบ All Star Tower Defense ทางร้านยังมีบริการจำหน่าย Robux ราคาถูก อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยอยู่กับผมเองครับ Sharky วันนี้ผมก็จะมาเล่น All Star Tower Defense EP ที่ไอ้สัตว์ลืมอีกแล้วกูลืมทุก EP เลยมั้งนี่วันนี้ผมก็จะมาเล่นตรงนี้ครับผมในโทอะไรนะ อะไรวะโกเคนเหรอหากูไม่เคยดูเบกมันชื่ออะไรก็ไม่รู้เอ้ยแต่เห็นมีน้องคนหนึ่งบอกว่าให้ผมทำตัวนี้นะ มันทำไม่ยากหรอกแต่ผมก็ไปเล่นนอกรอบจนทำมันได้แล้วเฮ้ย โอเค เอากล่องมาส่งอาเจ๊ก่อนนี่มีกล่องอยู่ข้างหลัง จัดไป ได้เกลือมาเช่นเคย โอเคเดี๋ยวผมไปลงอันนั้นดีกว่าครับผม Infinity Mode เฮ้ยอยากรู้ skill ว่ามันจะหล่อเท่ขนาดไหน <laughs> มาแล้วครับผมด่านไหนที่กูยังไม่เคยลงบ้างวะ ด่านพวกนี้เคยลงแล้ว ไอ้นี่เอ้ยลงหมดแล้วนี่หว่าเอ้ยด่านนี้ด่านอะไรวะ เอ้ยกูเวล108แล้วเพิ่งเคยเห็นด่านนี้เฮ้ยด่านนี้ยังวะ เข้ามาแล้วครับนี่เลือกยากไปเลย ด่านอะไรวะ โอ้ยมีสองฝั่งเจ้า โอ้ยกูเล่นมาจนเลเวล108เพิ่งเคยเล่นด่านนี้ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยกูไอ้เจ้าเฮ้ยกูไปอยู่ไหนมาวะเนี่ยเฮ้ยวางบลูมาไปก่อนเลยเฮ้ย เดี๋ยวรอสัก wave 3ก็น่าจะวางเจนอตได้แล้ว มาครับผมนี่วางเจนอตไปรอเงินมาก่อน <laughs> นี่วางไปแล้วดีนะมอนมันเดินช้าไม่งั้นเข้าบ้านกูไปแล้วชิบหายอัพบูมาครับผมรอตังกันนิดนึง เอ๊ขาดอีก40บูท วางเจนอตไปอีกสักตัวหนึ่งเอามายืนคู่กันครับผมเฮ้ยจะได้ป้องกันฐานดีๆหน่อยตัวเดียวไม่น่าไหวนะ <laughs> โอเคครับหลังจากนั้นเราก็มาปั๊มตังยาวๆเลยเอ้ยช่วงแห่งการเก็บเกี่ยวเงิน อัพไปเดี๋ยวตัดไปตอนมีตังค์เยอะๆเลยละกันนะ มาแล้ว ตอนนี้ผมก็อัพเซเบอร์ตันทุกตัวแล้วนะที่เหลือแค่บูมาอีกประมาณ2ขั้น 17 18โอเคเดี๋ยวผมมาวางเจนอสตรงนี้ดีกว่าตอนนี้ monster แม่งเริ่มเยอะแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ไหวเอาเฮ้ยอัพไป3ขั้นพอจะได้ยิงแรงๆเร็วๆเฮ้ยจะได้ซอยเร็วๆยังไงล่ะ <laughs> โอเคอีกฝั่งหนึ่งแม่งเอ้ยด่านนี้แม่งมีทั้งสองฝั่ง ตรงนี้ผมก็วางไว้แล้วเหลือแค่อัพ ไป1 2 3 1 2 3 wave ที่22แล้วครับผมเฮ้ยตอนนี้ผมก็มีเงินเยอะพอสมควรแล้ว มาวางอีจิโกะตัวสุดท้ายกันเลย ตัวที่8วางไปโลดนี่ครบทุกตัวแล้วอัพไปให้ตันแม่งเลยจะได้ slow air ได้ โอเค รอเงินอีกสักพักครับผมต่อไปเราก็จะวางโกเทนฝั่งละ4ตัว มาแล้วเงินกูมีอยู่1,900,000โคตรเยอะเฮ้ยวางไปแล้วครับตัวแรกเฮ้ยอัพไปอัพไปอัพไป มาดู skill กันครับอ้าวกูลืมเปิดเอฟเฟกต์ ลืมเปิดเอฟเฟกต์มาแล้วไหน โชว์ skill หน่อยสิ เอา เงียบกริบเลยเฮ้ยกูต้องปรับสูงซะแล้ว ขอให้เครื่องกูไม่ระเบิดละกันคอมกูยิ่งกากๆอยู่ โอ้ยเจ้าละอะไรวะ skill เจ้าละโคตรเท่เลยอุ้ยอะไรปล่อยตัวอะไรออกมาวะแล้วก็ระเบิดตัว ไอ้ช่าอัพตันไปแล้วครับผมมา โอ้ยเหาะมันเหาะขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็ต่อยรัวๆ ไอ้เจ้า skill อะไรวะกูไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ เลยไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่โอเค วางไปครบ8ตัวครับผม damage ค่อนข้างแรงนะ damage แรงมากๆเลยเป็นแสนเลยแล้วก็ตีแอร์ได้ด้วยเวลาอัพตัน <laughs> มาวางฝั่งนี้บ้าง โอเคครับผมตอนนี้ผมก็วางไปแล้ว8ตัวมาดูเอฟเฟกต์กัน <laughs> โอ้ย ไอ้จ้า โคตรรัว skill โคตรรัวโอ้โหกูแสบตาชิบหายเลยดิถ้าเล่นตอนกลางคืนกูไม่ตาบอดเลยโอ้โหไอ้เหี้ยมันจ้าซะเหลือเกิน โอเคครับผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนท้ายๆเลยละกันนะเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วจะถึง wave 50หรือเปล่าวะนี่ โอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ถึง wave ที่50หรือเปล่าแม่งไอ้กูอัดไว้ไม่ทันแล้วก็ไม่ได้ดูจอด้วยเฮ้ย กลับมาที่หน้าล็อบบี้ โอเคครับผมได้เวลาเอากล่องไปส่งอาจารย์เช่นเคย แล้วก็เอาตัวเกลือๆมาให้กูไอสัตว์เอ้ยไม่เคยจะได้แคปซูลสักทีแม่งได้แต่ตัวกากๆมา เฮ้ เฮ้ย กูมีตัวดีด้วย นี่คุซัน คุซันเนี่ยครับผม บอกเลยก่อนจะได้ตัวนี้มากูเสียไปตั้งเกือบ 80,000 เพชรอะนะ เอาไปสุ่มหาไอ้อาวุธอะแม่ง โคตรผ่านเพชรเลยโหมดนั่นน่ะเฮ้ โอเค คุซันกูอยู่ไหนวะ เอามานั่งบ่าสิ นี่ลูกรัก ฮ่า โอเคครับผม เดี๋ยวผมมาจัดทีมกันดีกว่า ทีมที่ผมเอาไปก็จะมีคุซัน แล้วก็โกเทน แล้วก็รุ่นที่2 ดูซิว่ากูจะไปได้กี่ wave มานะ แล้วโกเทนกูอยู่ไหนวะเดี๋ยวให้กูหามาสักพักแล้วอ๋อนี่แม่งเอ้ยหัวเหลืองๆเอ้ยมันเอากล้วยมาปักหัวหรือยังไงวะ กล้วยเต็มหัวเลย โอเค ตัวต่อไปก็เจนอสครับผมเอามาแบกต้นเกมนี่ แล้วก็บูมาแล้วก็เซเบอร์เอามาปั๊มตังค์นะ แม่งตัวพวกนี้แม่งใช้เงินโคตรเยอะเลย โอเคครับเข้ามาแล้ว วางบลูมาไปก่อนเลย โหมดที่ผมจะเล่นก็เป็นโหมดยากด้วยนะ จะได้ตึงมือหน่อย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอน wave ที่10กว่าเลยละกัน ช่วงนี้ขอปั๊มตังก่อน โอเคครับ ตอนนี้ wave ที่21แล้วเก็บเงินได้700,000มาวางคุซันตัวแรกเลย ตัวนี้ผมก็ไม่เคยไปดูรีวิวใครมาก่อนเลยนะ เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยตัวหานี่ ในอุ้ยมันสามารถแข็งได้ด้วยคือมันก็สมควรแข็งได้นี่หว่า มันเป็นตัวน้ำแข็ง เอ้ย กูงงอะไรโอ้โหขั้นที่6ครับ เชี่ย โคตรเท่เลย ระยะก็ไกลอยู่นะแต่แม่งใช้เงินอัพโคตรแพงเลย โอ้ขั้นต่อไปเชี่ยแพงกว่า 750,000ไอ้เชี่ยโอ้โหเงินกูมี 400,000โอเคเดี๋ยวฟาร์มตังเงิน โอเค รอ wave เคลียร์ครับ มา อัพไปเลย ขั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมโอเคใช่ อัพไปครับผม นี่ skill เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน อุ้ยมันมีอันนี้ด้วย โอ้ย skill แบบกดเอาเชี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ลองกดหน่อยละกันนะไหน ลองคลิกไปเชี่ยโอ้ย โอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเชี่ยโคตรกว้าง เฮ้ยเหมือนโทโดโลกิเลย skill นี่แต่มันอลังการกว่า ตัวต่อมาเลยท่านรุ่นที่2ครับผมแน่ skill ให้พี่ดูซิ skill ซิ อีกสักรอบซิ ฮะ เดี๋ยว กูมองไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยเหมือนมันมีการปาอะไรออกไปอะนะ โอเคช่างมันแม่ง skill โคตรกระโปกเลย โอ้โห skill นี่พ่นอะไรออกไปวะยันเหรอ ขั้นสุดท้ายครับผมไหน อุ้ย อะไรวะ นี่ขั้นสุดท้ายเหรอขั้นสุดท้ายเป็นงี้เหรอโอ้โหไอ้เจ้า มีแค่นี้เหรอวะ มันมีแค่นี้เหรอวะ จะว่าไปท่านรุ่นที่2ก็ skill กว้างเหมือนกันนะเนี่ยตั้ง90เนี่ยระยะมันอ่ะ เวลาอัพมันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ถือว่าเป็นตัวที่ดีอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมขอไปวางตัวก่อนนะครับ มาแล้วครับผม wave ที่47แล้วครับ วางไปเกือบครบทุกตัวแล้วเหลือแค่คุซันกับ โกเทนอีกหนึ่งตัว ไม่มีอะไรทำก็อัพเจนอตไปก่อนละกัน เห็นเขาบอกว่ามันจะมีการอัปเดตมาใหม่ด้วยโลกที่2โลกที่2จะมาแล้วอย่างงั้น กูเพิ่งรู้ไอ้เจ้ากูเพิ่งรู้วันนี้แหละถ้ากูลงคลิปนี้ไปมันก็น่าจะอัปเดตแล้วแหละ โอเค วางไปเลยเอ้ยใกล้จะถึง50 wave แล้วนี่หว่าอีก2 wave เองโอเคน่าจะสบายชิวๆ50 wave ถึง wave ที่50แล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ย เหลือวางตัวนี้วางแม่งให้ครบทุกตัวตัวนี้มันสามารถแข็งได้เฮ้ยก็อัพไปนิดหน่อยละกันนี่วางอีกเรื่อยๆจะได้ช่วยๆกันนะแบ่งเบาภาระกันหน่อย วางไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลุดมานี่แล้วไอชิบหายมันวิ่งเร็วจังวะอ๋อกูลืมไปกูไม่มีตัวสโลว์เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหลุดไปแล้วไม่นะ ไม่นะเฮ้ยโกคู มึงเป็นนักวิ่งไม่ยังไงวะไม่เอ้ยวิ่งโคตรเร็วเลยฉันเฮ้ยเตรียมบ้านแตกเฮ้ยลาก่อนบ้านกู มาถึงเว็บ51เอง โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ได้แต่ตัว3ดาวแม่งเอ้ยโคตรเกลือเลย โอเคครับทุกคู่ทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาดูจนจบนะขอแค่คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะกดให้ด้วยโอเคแล้วเอาไว้เจอกันอัปเดตนะ โลก2จะมาแล้วใช่ไหมวันไหนวะ วันที่กูอัดอยู่หรือเปล่าวะ แม่งเอ้ยลงคลิปนี้ไปก็น่าจะอัปเดตแล้วแหละโอเคบ๊ายบายวัยรุ่นทุกคน